สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะตอนนี้อาจารย์ yasothara อยู่ที่ Siem Reap นะคะ ราชอาณาจักรกัมพูชานะคะตอนนี้เรากำลังจะพักที่โรงแรมนี้นะคะท่านผู้ชมนี่คือโรงแรมที่เราจะพักในวันนี้นั่นเองนะคะท่านผู้ชมนะคะ นะคะแล้วก็อันนี้ด้านหน้านี้ก็จะเป็นที่นี่เลยที่ที่อาจารย์เคยเดินมากับคุณพ่อนะคะพาคุณพ่อมาเดินเล่นตอนเย็นนะคะตรงนี้จำได้เลยนะคะที่มาครั้งก่อนนะคะเมื่อ10 ปีที่แล้วนะคะพาคุณพ่อนะคะกับคณะท่านอาจารย์มาเดินเล่นตรงนี้นะคะ เป็นที่เดิมนะคะเดี๋ยวตอนเย็นนี้เดี๋ยวเราก็คงจะได้เดินนะคะได้เดินดูซึ่งตอนนี้นะคะเรากำลังจะให้รถตุ๊กๆนะคะได้พาพวกเราไปเที่ยวนะคะว่าจะมีที่ไหนบ้างนะคะซึ่งเขาจะมาบริการเราประมาณตี 3ถึง3 ทุ่มนะคะ เราสามารถไปไหนก็ได้นะคะซึ่งเราเหมาเขานะคะ1วัน2วัน3วันนะคะในแต่ละรอบไปนะคะท่านผู้ชมซึ่งเขาก็ มา service มาบริการเราอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็คือโรงแรมนะคะที่เราจะพักในค่ำคืนนี้นั่นเองนะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้เป็นสถานการณ์นะคะการคมนาคมนะคะความเจริญนะคะแล้วก็การพัฒนาของเมือง Siem Reap นะคะราชอาณาจักรกัมพูชานะคะ พัฒนาขึ้นมากเลยค่ะสวยงามมากค่ะ